สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็จะปาทุกคนมาทำเมนูส้าจิ๊นเจ้า ส้าจิ๊นใส่ขี้เพี้ยใส่ดีขมอ่อมล่อมนะเจ้า ขั้นตอนแรกนะเจ้า เราจัดการหั่นผักเตรียมไว้เจ้า มีผักชีใบเลื่อยนะเจ้า ผักแพวหรือว่าผักไผ่ ต้นหอม หอมป้อมเจ้า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจิ๊นงัวเจ้า จิ๊นงัวแถวกทมก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เจ้า จัดการหั่นเป็นชิ้นเจ้า ชิ้นเล็กชิ้นน้อยตามใจคนมักคนกินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าขี้ริ้วหรือว่าสามสิบกีบเจ้า จัดการหั่นเป็นชิ้นๆตามใจคนกินเจ้า แล้วก็เราก็เอาไปใส่ไว้ในจิ๊นเลยเจ้า อันนี้ก็จะเป็นผ้าขี้ริ้วหรือว่าสามสิบกีบแบบฟอกนะเจ้า แบบขาวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตับหวานเจ้า หั่น หั่นเป็นชิ้นๆตามใจคนกินนะเจ้า ส้าจิ๊นนี่ขาดตับบ่ได้นะเจ้า ใส่เป็นตับสดเครื่องในสดนะเจ้าวันนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เลือดเจ้า เลือดนี่ใส่นักๆนะเจ้า เพราะว่าส้าจิ๊นเราต้องการเลือดเยอะๆเจ้า อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงแล้วก็จะไคร้ซอยเจ้า จะไคร้มันก็จะมีดำๆหน่อยนะเจ้า เพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็นเหมือนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกลาบเจ้า ใส่พริกลาบไปสองสามจ้อนเนาะ ส้าจิ๊นนี่บ่ดีจางพริกจางเกลือเนอะเจ้า ในน้ำพริกนี่ก็จะปรุงใส่เกลือไปเรียบร้อยเจ้า อันนี้ก็จะเป็นขี้เพี้ยต้มเจ้า ไขมักขมๆก็ใส่นักๆเจ้า แต่ข้อเสียของการใส่ขี้เพี้ยนักก็คือมันจะยะให้ส้าเฮาดำเจ้า ก็ใส่ผงชูรสไปเจ้า อันนี้ก็จะเป็นผักที่เฮาหั่นเตรียมไว้เนาะ วันนี้บ่มีหอมด่วนหรือว่าสะระแหน่เนอะเจ้า อ่า ตีกาดมันหมดนะเจ้า อันนี้เราก็จัดการใส่ดีขวดลงไปเลยเจ้า มักขมอ่อมล่อม ขมนักขมน้อยก็แล้วแต่เนาะ เราก็มักขมนักก็ใส่นักๆเจ้า จัดการกวนๆไปเลยเจ้า หน้าตาส้าจิ๊นนี่ก็คือ ส้านี่ก็คือหมายถึงที่เขาเอาไปหั่นๆนะเจ้า เป็นชิ้นๆเนาะ เลือดมันน้อยเราก็เติมลงไปแหมเจ้า ก็จัดการกวนเจ้า กินกับข้าวนึ่งร้อนๆนะเจ้า โอ้ย มันตึงเหมาะขนาดเจ้า อันนี้เป็นคลิปวิธีทำเนอะเจ้า มี อ่า มีคนคอมเมนต์ว่าใครอยากหันวิธีทำก็เลยเอามาลงให้ดูนะเจ้า พอดีทำวิธีทำส้าจิ๊นแต่ว่าเคยมีคลิปทำเจ้า อันนี้เราก็มาทำใหม่เนาะ จิ้มพอเจ้า จางอะหยังเราก็เติมก็ปรุงเพิ่มเนาะ อันนี้จางขมเราก็ใส่ดีงัวขวดลงไปเจ้า หลังจากนั้นก็กวนคลุกเคล้าให้เข้ากัน หน้าตาส้าจิ๊นก็จะประมาณนี้เลยเจ้า ขณะตี้พากย์ไปตวยนี่ก็ยังอยากกิ๋นอยู่นะเจ้า <laughs> ของมันมักเนาะ บ่ดีว่ากั๋นเจ้า พอเฮาก๋นคลุกเคล้า เอ่อ ได้รสชาติตี้ อ่า ตี้เฮามักแล้ว เฮาก็ตักใส่จานใส่ถาดเลยเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นคลิปเจ้า คลิปก่อนตี้เฮาจะทำคลิปกิ๋นเนาะ เพิ่งจะตัดต่อเสร็จเจ้า อืม แกมผักนักๆ ผักกับของเฮานี่ก็มีบ่าถั่ว บ่าแข้งเจ้า บะเขือ ตอแหล แล้วก็เอาลูกโดดหุยไปเลยเจ้า ก็เป๋นพริกสดนั่นแหละเจ้า กระเทียมเนาะ วันนี้เฮาบ่ได้เอากระเทียมมาเจ้า เอาข้าวนึ่งโอดไปเลยเจ้า ข้าวนึ่งโอดหมายถึงหยัง เอาข้าวเหนียวจ้ำหรือว่าข้าวเหนียวตุ้ยไปเลยค่ะ ไอ้นะเจ้า สำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็บ่มีหยังหลายเนาะ ใครชอบคลิปก็จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อจิมเน่อเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตั๋วลาไปก่อนเนาะ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า ไปฮับชมคลิปได้เลยเจ้า กะฟังเสียงจี้หีดฮ้องไปตวยนะเจ้า เพราะว่าเสียงจี้หีดตี้บ้านนี่มันฮ้องดังขนาดเจ้า